ศูนย์ระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลธนบุรี ยาสตรีตาโหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในวันอาทิตย์นะครับเรื่องราวดีๆด้านเศรษฐกิจจากต่างประเทศมักจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับขณะที่ที่ยูโรกำลังนึกถึงอนาคตของการใช้เงินไม่ว่าจะเป็นทั้งธนบัตรเหรียญหรือแม้แต่บัตรเครดิตเพราะฉะนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรเมื่อเงินสามารถที่จะรูดใช้จ่ายได้ทุกที่เสมือนกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ตลอดเวลาอยู่แล้วติดตามรายงานพิเศษกันเลยครับ เงินเหรียญ เงิน ธนบัตร
Money, money, money
ทำให้เศรษฐกิจโลกหมุน
makes the world go round.
ตลอดเวลายี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินมีไว้ใช้
We use it, of course, to buy goods and services
จ่ายซื้อ สินค้า เงินยัง เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง
and to measure wealth.
ในยุคโบราณที่ผ่านมาใช้เมล็ดถั่ววัวควายหรือแม้แต่อูฐ
Historically, we traded in beans, cows, camels, or even beads and jewelry.
เสมือนกับเงินที่ใช้ในการชำระซื้อขายสินค้า
Then the Chinese invented the first paper banknotes in the seventh century.
จากนั้น จีนเป็น ประเทศ แรกที่ผลิตธนบัตรในยุคศตวรรษที่เจ็ดแต่ทุกวันนี้
Today, cold hard cash comes in the form of bills and coins.
เหรียญและ ธนบัตรใช้กันอย่าง กว้างขวางแต่กำลังจะล้า สมัยหรือไม่
Are they on their way out?
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจ
The shift is being embraced on the streets of London,
เงินพลาสติกเป็น ภาษาชาวบ้านทั่วไปแต่ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับคำว่าบัตรเครดิต
where a copy of The Big Issue, a magazine sold by the homeless or jobless,
เอ ทีเอ็ม หรือบัตรเดบิต หากจะเรียกให้ถูกต้องก็คือเงิน อิเล็กทรอนิกส์
will cost you two pounds fifty,
นายไซมอน มอตคนยืน ขายนิตยสารริม
a few coins, or now a quick swipe of your bank card in Simon Mott's mobile money machine.
ถนนใจกลางกรุง ลอนดอนบอกว่า ก็ยังมีคน ซื้อนิตยสาร ด้วยการจ่าย เงินสดแต่เทคโนโลยีสมัย ใหม่
Last year I've taken just over five hundred pounds through the card machine on, on card payments alone.
มาไกลเกินกว่าที่หลาย คนคิดไว้ ทุกวันนี้ซื้อนิตยสารเล่มละสองเหรียญห้า
So this is money that would have otherwise passed you by.
สิบเซนต์ หรือมากกว่าหนึ่งร้อย
Nowadays, with um, contactless payments, you can just pay and get very small items below twenty pounds.
บาทก็สามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิต ได้ โดยจ่าย ผ่านเครื่องรูดบัตรเคลื่อนที่ ที่ใช้ระบบ Wi-Fi
So people don't really bother carrying cash.
แม้แต่ใน ประเทศที่กำลังพัฒนา
Larger-scale cash alternatives include Kenya's virtual M-Pesa currency,
ระบบการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็มีความนิยมเป็นจำนวนมาก ขึ้น
SumUp, an app that turns your phone into a card terminal,
เช่น M-Pesa ล่าสุดมาถึงพัฒนาการของสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์ Bitcoin ที่สามารถใช้แลก
PayM, a cross-bank way of sending money without the need
เปลี่ยนซื้อขายเพื่อการลงทุน
for account.
เสมือนกับตลาดซื้อขายอัตราแลก
Futuristic finance solutions being mooted
เปลี่ยนสกุลเงินสำคัญ
include Bluetooth payments will arguably revolutionize our financial future.
ที่มีอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้ แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวกระโดดคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นธนบัตรปอนด์สเตอร์
But Crawford Hollingworth reminds us of the power of cash.
ลิงเหล่านี้ในอนาคต เหรียญและธนบัตรจะสูญพันธุ์หรือไม่
You can feel it because it's real.
ผู้ เชี่ยวชาญมองว่าเป็นไปได้ยาก
You know, it's not in a bank where your money may be coming out of a bank.
ธนบัตร ให้ความรู้สึกจับต้องได้ มีกลิ่น
You can smell it, and even the smell of it, you can feel it, you can feel, you can hear it.
เหรียญ ก็มีความรู้สึกแข็งแกร่ง มี เสียงเหรียญกระทบกัน กลายเป็นเสียงเฉพาะ ตัว
You know, that's kind of a great sound as well.
ทั้งหมด มีผลกับจิตวิทยาของคนเป็น
So it primes you
เจ้าของ เงินจะรู้สึก
to behave in a slightly different way and to value it some nations.
ได้ว่า มีความอุ่นใจมีความ
You're likely to be more cautious of how you spend.
เชื่อมั่น แทบ ไม่น่าเชื่อว่า
Whereas with these, you discount the future,
การซื้อ ขายสินค้าและชำระเงิน โดยไม่ได้ใช้เงินสดในทั่วโลก
you're subject to the power of now, and you'll spend a lot more.
เมื่อปีที่แล้ว มีมูลค่ามากกว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า เก้าจุดเก้า
Non-cash payments exceed three hundred billion dollars a year globally and are set to grow.
ล้านล้านบาท ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีหมุน เร็ว เงินเหรียญ ธนบัตร
When the history of the twenty-first century is written, it's likely to include some old-fashioned loot.
เงินอิเล็กทรอนิกส์ อาจจะยังคงอยู่ คู่กัน แต่ที่ แน่ๆ กระปุกหมู ออมสินที่เคยเห็นอย่างนี้อาจจะสูญพันธุ์
But these may very well
ไป เมื่อเทคโนโลยีในการออมอาจจะมาถึงในอีกไม่ใกล้ไม่ไกล
have become extinct.
เห็นไหมครับว่าในที่สุดนั้นอนาคตเงินจะเป็นอย่างไรนี่เกิดขึ้นที่ยุโรปนะครับและสุดท้ายจะมาเอเชียและประเทศไทยนั่นเองพบกันใหม่กับจอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ